วัยทองในผู้หญิงกับว่านชักมดลูก วัยทองหรือเมโนพอส คือภาวะที่สตรีเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน เมื่อเข้าสู่วัยทองจะทำให้เกิดอาการร้อนวูบวาบ นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน วิตกกังวล ช่องคลอดแห้ง หย่อนสมรรถภาพทางเพศ ผมร่วง และเกิดภาวะซึมเศร้า และอาจจะปวดเมื่อยกระดูกกล้ามเนื้อมากขึ้น ว่านชักมดลูก คืออีกตัวเลือกในการรักษาวัยทองในสตรี จากงานวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์พบว่า ว่านชักมดลูก ช่วยในการรักษาโรคสตรีหลายชนิด รวมถึงวัยทอง วัยใกล้หมดประจำเดือนอีกด้วย ว่านชักมดลูก สูตรดอกเตอร์แก้มหอม มีทั้งแบบบรรจุแคปซูล โดยรับประทาน สองถึงสาม แคปซูลก่อนนอน หรือตอนท้องว่างก่อนอาหารเช้าหรือเย็น และมีทั้งแบบสมุนไพรน้ำว่านชักมดลูก สามสิบถึงเก้าสิบ มิลลิลิตรก่อนนอน หรือตอนท้องว่างก่อนอาหารเช้าเย็น ว่านชักมดลูก สมุนไพรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่า ว่านชักมดลูก ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากอเมริกา ในราคาพิเศษพร้อมโปรโมชั่น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดข้างล่างนี้ค่ะ